จังหวัดยโสธร เดิมเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เดิมขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองยโสธร การปกครองแบ่งเขตการปกครองท้องที่ออกเป็น 17 ตำบล 190 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย เทศบาลเมือง 1 แห่ง เทศบาลตำบล 5 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 12 แห่ง อำเภอเมืองยโสธร ปัจจุบันมีนายวิเชียร สุดาทิพย์ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอคนที่ 27 ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร มีภารกิจในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชน โดยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็น กลุ่มบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม สำนักงานอำเภอ มีภารกิจที่สำคัญได้แก่ 1. ภารกิจในการให้บริการด้านงานทะเบียนราษฎรและบัตรประชาชน 2. ภารกิจในการให้บริการด้านการอนุญาตทางปกครอง 3. ภารกิจในการให้บริการด้านการอำนวยความเป็นธรรม มุ่งเน้นการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับความสะดวกเข้ารับบริการ สะดวก ครบถ้วน และมีเจ้าหน้าที่ที่มีจิตใจให้บริการ ด้านกายภาพ 1. การให้บริการนอกเวลาราชการในช่วง 12 นาฬิกาจุด00 น. ถึง 13 นาฬิกาจุด00 น. และช่วง 16 นาฬิกาจุด30 น. จนถึง 17 นาฬิกาจุด00 น. 2. มีป้ายสัญลักษณ์การเข้าถึงจุดบริการ หรือบอกทิศทางจุดให้บริการที่สะดวกและชัดเจน 3. มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง 4. มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน โดยคำนึงถึงลักษณะงานและปริมาณงานบริการ 5. มีการกำหนดจุดผู้รับผิดชอบ มีการจัดทำป้ายชื่อให้ประชาชนเห็น ณ จุดบริการได้อย่างชัดเจน 6. มีขนาดพื้นที่ที่ใช้งานที่สะดวก ออกแบบการจัดวางเอกสาร สะดวกต่อการเอื้อมจับเอกสาร ให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว 7. มีการแสดงจุดสำคัญหรือบอกจุดอันตราย พื้นที่ต่างระดับ ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบให้ชัดเจนตามหลักสากล 8. มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ 9. มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้ใช้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจของผู้รับบริการ 10. ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ และรับรองผู้พิการ 11 มีการจัดระบบคิว งานบัตร งานทะเบียน เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม 12 มีจุดแลกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และลดระยะเวลารอคอยของผู้รับบริการ 13 มีจุดประเมินความพึงพอใจและแสดงความคิดเห็น ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายต่อผู้ใช้บริการ 14 กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ หรือจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม ด้านคุณภาพ 1 มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนผู้มาติดต่อขอรับบริการ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทุกคนสามารถใช้บริการร่วมกันได้ เช่น น้ำดื่ม กาแฟ จุดบริการยืมสายชาร์จ จุดบริการยืมแว่นตา ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร ได้มีแนวทางการลดขยะให้เป็นศูนย์ตามมาตรการ 3RS เช่น การใช้กระดาษรียูสเพื่อประหยัดทรัพยากร และมีการจัดการขยะมูลฝอยภายในหน่วยงาน มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวทดแทน โดยมีการติดป้ายในการปิดเปิดไฟ และมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนอาคาร เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร มีงานบริการที่ครอบคลุม เช่น การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารทางเฟซบุ๊กที่ทำการปกครองอำเภอเมือง และการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านทางระบบออนไลน์ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร มีการจัดทำแผนผังลำดับขั้นตอนในการให้บริการ ที่แสดงระยะเวลาในการให้บริการ และแสดงอัตราค่าธรรมเนียมในการให้บริการ และได้รวบรวมแนวทางการปฏิบัติงานของกรมการปกครองมาจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ให้ครอบคลุมเพื่อให้เกิดการให้บริการอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร ยังมีการให้ความสะดวกแก่ผู้มารับบริการมากยิ่งขึ้น เช่น การให้บริการจองคิวออนไลน์ และการแจ้งย้ายที่อยู่ผ่านแอปพลิเคชันไทยดี มีการรับฟังข้อร้องเรียนของผู้รับบริการช่องทางต่างๆ เช่น ตู้ราชสีห์ หรือศูนย์ดำรงธรรมอำเภอโดยตรง ได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวกที่อำเภอ และมีการจัดทำแผนการดำเนินงาน เพื่อสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการพัฒนาและกำหนดจุดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาระบบคอลเซ็นเตอร์ การประชุมซักซ้อมและทำความเข้าใจแผนบริหารความต่อเนื่องภายในหน่วยงาน การเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัย เป็นการจัดฝึกอบรม สัมมนาระดมสมอง การกำหนดมาตรฐานในการให้บริการออนไลน์ และผู้รับผิดชอบในการตอบกลับผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ มีแผนหรือระบบการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองยโสธร ได้มีการเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการตามแบบฟอร์มต่างๆ ความสะดวกในการติดต่อราชการ โดยมีการลงพื้นที่การดำเนินงาน จัดหน่วยบริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ และช่องทางออนไลน์ ทั้งนี้ยังได้นำเทคโนโลยีมาช่วยเหลือในการให้บริการประชาชน